สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ครูครูอบเอื้อศรีสุภวินิต คุณครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และคุณครูประจำชั้นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ จะขอเป็นตัวแทนในการอธิบายข้อมูลโดยคร่าวๆของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ และก็บอกเล่าเรื่องราว และก็จุดที่น่าสนใจของห้องเรียนเราค่ะโดยครูจะขอแยกออกเป็นสามหัวข้อนะคะ ก็คือเรื่องของหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ หัวข้อที่สองคือบรรยากาศภายในห้องเรียน และหัวข้อที่สามก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษของเราค่ะ เริ่มกันที่หลักสูตรและการเรียนรู้นะคะ ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษของโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ คือห้องเรียนที่สามค่ะ ก็คือห้องเรียนม หนึ่งทับสาม สองทับสาม แล้วก็สามทับสามค่ะ หลักสูตรที่คุณครูมาอธิบายนะคะ จะเป็นหลักสูตรที่ใช้จริงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยเราจะเริ่มปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ และทักษะภาษาอังกฤษโดยพื้นฐานให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก่อน ก่อนที่จะค่อยๆยกระดับความเข้มข้น และก็ทักษะขั้นสูงในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และก็ปีที่สามต่อไปค่ะ นอกจากนักเรียนจะได้รับความรู้ด้านภาษาอังกฤษแล้ว นักเรียนยังได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับความแตกต่างด้านวัฒนธรรมที่โลกของเรามีในแต่ละมุมพื้นที่ด้วยนะคะ สำหรับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ รายวิชาที่จะมีเรียนก็ได้แก่รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ภาษาอังกฤษฟังพูด ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และภาษาอังกฤษเชิงสร้างสรรค์ค่ะ โดยทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าในหนึ่งรายวิชาเราจะมีทั้งคุณครูชาวไทยและคุณครูชาวต่างชาตินะคะ แบ่งเนื้อหาการสอนเพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้ทั้งมุมมองของคุณครูชาวไทย แล้วก็คุณครูชาวต่างชาติด้วยค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็จะเป็นในรายวิชาที่เป็นรายวิชาเดียวกันบ้าง หรือว่ารายวิชาที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ถ้าเป็นในรายวิชาเดียวกันความรู้ก็จะเป็นความรู้ที่ลึกขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต่อยอดมาถึงในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ เมื่อนักเรียนจบจากในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาต่อในห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษของเราในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้ หรือก็คือห้อง ไอ อี พี นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่านักเรียนที่เรียนห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษจะต่อได้แค่ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นความรู้สากล และก็เป็นความรู้ที่นักเรียนจะได้เปรียบเวลานักเรียนเลือกในการศึกษาต่อ หรือเลือกเส้นทางอาชีพของนักเรียนในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะจบการศึกษาจากห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษของเราไปนะคะ ก็สามารถต่อยอดได้ในทุกๆแขนงทุกๆรายวิชาเลยค่ะ การจัดการเรียนรู้ของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม กิจกรรมกลุ่มนะคะ หรือการออกแบบเนื้อหาที่จะเรียนร่วมกันกับคุณครูประจำรายวิชา นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะยังมีสื่อการเรียนรู้ที่จะสอดคล้องกับในแต่ละรายวิชาด้วย โดยอาจจะเป็นสื่อรูปธรรม สื่อนามธรรม หรือว่าสื่อออนไลน์ก็มีด้วยนะคะ สำหรับในรายวิชาของคุณครูชาวต่างชาติค่ะ จุดเด่นของห้องเรียนพิเศษเราก็คือเราจะมีคุณครูชาวไทยเข้าไปคอยช่วยประสานงานสอนนะคะ คุณครูชาวไทยก็จะเป็นผู้ที่สังเกตการสอนนะคะ อำนวยความสะดวกและก็คอยช่วยเหลือด้านต่างๆ รวมทั้งยังเป็นผู้ที่คอยติดตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ของคุณครูชาวต่างชาติอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนในแต่ละรายวิชาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสะท้อนความรู้ความสามารถของตนเองออกมาผ่านผลงานของนักเรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่เราจับต้องได้ หรือว่าจะเป็นการนำเสนอหน้าชั้นเรียน การแชร์ผลงานของนักเรียนผ่านสื่อออนไลน์นะคะ เราก็มีหมดเลยค่ะ โดยที่ผลงานแต่ละผลงานไม่ได้หมายความว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจด้านภาษาอังกฤษเพียงเท่านั้น แต่ยังสื่อได้ว่านักเรียนสามารถมีระบบการคิดอย่างมีวิจารณญาณ พัฒนาทักษะการคิดแก้ไขปัญหา และก็พัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกเหนือจากความรู้ในห้องเรียนนะคะ นักเรียนยังได้ออกไปแข่งขันภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภายนอกห้องเรียนแต่เป็นเวทีระดับภายในโรงเรียนนะคะ หรือการแข่งขันนอกโรงเรียนจริงๆ อย่างเช่น เวทีการแข่งขันศิลปหัตถกรรม เวทีการแข่งขันศักยภาพโรงเรียนมาตรฐานสากลนะคะ เราก็มีการส่งนักเรียนออกไป ดูความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนตลอดทุกปีการศึกษาเลยค่ะ บรรยากาศของห้องเรียนนะคะ ก็โดยรวมแล้วนักเรียนจะเป็นคนที่น่ารัก ร่าเริง และก็สดใสในทุกๆรุ่นเลยค่ะ คุณครูประจำชั้นไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม ก็จะดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของวิชาการ พฤติกรรมนะคะ ด้านของจิตใจของนักเรียน รวมทั้งเป็นผู้คอยชี้แนะและให้คำปรึกษาแก่นักเรียนได้ รวมทั้งคุณครูประจำชั้นยังคอยติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อจะได้ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดในทุกๆด้านเลย นอกเหนือจากที่มีผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่และคุณครูคอยช่วยดูแลแล้ว นักเรียนในแต่ละรุ่นก็จะมีสายรหัสของตัวเองค่ะ น้องมหนึ่งก็จะมีพี่มสองมสามคอยดูแล คอยแชร์ประสบการณ์ที่ตนเองเคยผ่านมานะคะ เพื่อให้น้องๆรู้สึกอบอุ่นใจเวลาใช้ชีวิตในรั้วมอพอของเราค่ะ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีด้วยกันหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ ครูอบเอื้อจะเลือกมาเพียงบางกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ภายนอก เป็นการออกไปทัศนศึกษาในระยะเวลาหนึ่งวันนะคะ จุดเน้นของกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เน้นเรื่องของความเข้าใจด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมไทย หรือว่าด้านวัฒนธรรมในมุมมองสากลโลกนะคะ นักเรียนจะได้ออกสู่สังคมโดยการเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์แบบค่ะ กิจกรรมวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมเดียวที่สงวนให้กับพี่ๆในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พี่ๆมสามก็จะได้ออกไปฝึกรับประทานอาหารแบบมารยาทบนโต๊ะอาหารของชาวตะวันตกเลยค่ะ นักเรียนก็จะมีวิทยากรที่คอยให้ความรู้นะคะ แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจรวมทั้งอิ่มท้องกับกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าอาหารของกิจกรรมเราอร่อยมากเลยในทุกๆปีนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะ คือกิจกรรมวันคริสต์มาสค่ะ นักเรียนห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษก็จะได้เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเชิงวิชาการ อย่างเช่นการตอบคำถามเกี่ยวกับเทศกาลวันคริสต์มาส หรือจะเป็นกิจกรรมนันทนาการสันทนาการนะคะ ก็คือออกมาเต้นรำนะคะ ร้องเพลง เล่นดนตรี หรือแสดงละครเวทีให้กับนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียนได้รับชมค่ะ กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ สามวันสองคืน จะเป็นกิจกรรมที่ออกค่ายในต่างจังหวัด โดยมีคุณครูภายในโรงเรียนนะคะ ก็คือคุณครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเสมอค่ะ นอกจากคุณครูในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ ที่จะคอยนำกิจกรรมแล้ว ก็ยังจะมีวิทยากรภายนอก ซึ่งเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ คอยจัดกิจกรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ นักเรียนก็จะได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษในสภาพสังคมจริงเลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษก็จะมีข้อมูลเพียงคร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับครูเองครูอบเอื้อก็ขอเป็นตัวแทนของคุณครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และคุณครูในโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารในการเชิญชวนนักเรียนที่อยากจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะ อยากที่จะต่อยอดทักษะนี้ไปใช้ในอนาคต อยากอยู่ในบรรยากาศที่น่ารัก และก็ห้องเรียนที่อบอุ่น มาสมัครเข้าร่วมโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นกันเยอะๆนะคะ และครูจะรอเจอพวกเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ